あたしってばこんな服も似合っちゃうのね。楽しませてくれるかしら。手加減しないからね。はあ、鎧を脱いだって整合騎士は強いのよ。
本気で参りましょう。吹き荒れろ、花たち。諦めなさい。これを着ていると不思議と心が安らぎます。あの、どうでしょう。
ทุกคนรู้ไหมคะว่าคือ season pass รอบเนี้ย บอกได้เลยว่าโอ้โห มันอยากได้จริงๆ เอ๊ะ รถไอติมมา <laughs> ค่ะนั่นแหละทุกคนก็คือแบบเซต season pass รอบนี้คือเป็นอะไรที่อยากได้มากโดยเฉพาะด้านซ้ายมือที่เป็นเพีย นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็นั่นแหละคืออยากได้เออตัวอาซึนะเนาะก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราจะสอนวิธีซื้อเลยแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะไปคลิปสุ่มกาชาทุกคนก็กดไปที่คำว่า Treasure ค่ะ ตรง สามร้อย เพชร ซึ่งไอตัว ไอ bundle set อะค่ะ ก็จะเป็นพวกเซตแบบ เป็น premium pass คือแบบมากขึ้นแต่แต่ว่าท่านพี่บอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนอะแต่ถ้าคุ้มจริงๆก็จะเป็นตัว สามร้อยอะค่ะ ตัวด้านซ้ายก็จะได้ของดีนะคะ อืม วิธีถามวิธีซื้อมันซื้อยังไงนะคะ ก็กดที่คำว่า Treasure สามร้อย เพชรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนอ่านค่ะ ตรง confirm treasure นะคะ ก็เลื่อนอ่านว่ามีเพชรอะไรบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ เลื่อนไปเรื่อย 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 เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงคำว่าล่างสุดนะคะ เนี่ยค่ะ และไอ้ตอนแรกอะไอ้คำว่า treasure ค่ะ พอเราอ่านบทอะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ตอนแรกมันยังไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าเราเลื่อนลงมา เลื่อนปุ๊บอะ คำว่า treasure มันก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ เราสามารถกดคำว่า treasure ได้เลยค่ะ และการซื้อก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อืม ได้ค่ะสักพักเราก็จะได้ของมาอยู่ตรงหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเนาะเย่ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่อัดในครั้งนี้เรามาอัดที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Unleash Blading กันค่ะ ก็โอเค วันนี้ทุกคนในที่สุดปีใหม่มันก็ใกล้จะมานะคะ และวันที่เราอัดเนี่ยคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเอง ก็คือวันสิ้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่นะคะสำหรับในคลิปนี้ และก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกที่ทุกคนได้เห็นไอคลิปเมื่อกี้ก็คือเราอ่ะก็ไปทำการซื้อในส่วนของ Premium Pass มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นในเพิ่งถึงเลเวลสองเองนะคะ แล้วก็เพชรที่เหลือเนี่ยเราจะไปสุ่มกาชากันซึ่งสุ่มได้แค่ประมาณสามเอ่อสอง step นะคะ อีก step นึงเนี่ยยังสุ่มไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของกาชา นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ กาชาของคิริโตะ อาซึนะ และก็ยูจิโอได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงกาชาของ Welcome to สองพันยี่สิบสอง หรือ ยินดีต้อนรับสู่ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ เป็นกาชาของอีดิทนะคะ แล้วก็อลิสที่เป็นไลท่านั่นเอง เย่ก็เมื่อวานเราได้แปลในส่วนของ skill ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาแปลคร่าวๆให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อ เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ บอกได้เลยค่ะว่ารอบนี้นะคะ เป็นการ Limited Edition อีกแล้วค่ะทุกคน Limited Edition อีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบ <laughs> ก็ปีใหม่อะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราก็ชินแล้วล่ะค่ะ มาอันดับแรกเรามาที่ของ Edith ก่อนนะคะ ก็คือ An Air of Happiness นะคะ นะคะมาค่ะก็ ตัว skill นะคะ ตัวของชาร์จเนี่ยก็จะเป็นโจมตีด้วยเวทมนต์นะคะ รุนแรงแบบโจมตีศัตรูเดี่ยวนะคะ แล้วก็ลดพวกเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหนึ่ง turn นะคะ แล้วก็ถ้า Incarnate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Assault เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์แบบรุนแรงพิเศษนะคะ แล้วโจมตีเป็นศัตรูเดี่ยวนะคะ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้เราจำไม่ได้ว่า อ๋อ ลดพวกแบบ อาจจะมี buff พวกอ่ากายภาพหรือ เวทมนต์นะคะ แล้วก็จะมี debuff ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวตัว Assault Field เนี่ย ก็คือจะเป็นเอ่อโจมตีด้วยเวทมนต์ด้วยศัตรู คือโจมตีศัตรูเดี่ยวด้วยเวทมนต์นะคะ แล้วก็จะมี Recollection Field นะคะ เป็นไลท่าอีกหนึ่งนะคะ ส่วน Special Partner เนี่ย คือ Alice นะคะ มาคนที่สองก็จะเป็น Alice นะคะ Morning Sun of the New Year ค่ะ Alice เนาะ ก็จะมี Break Assault แล้วก็ Enchant หมดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ Enchant หมดขออภัยค่ะ Enchant แบบ Field แต่ข้างนอกก็เปิดเพลง <laughs> ค่ะก็ส่วนของเบรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีศัตรูเดี่ยวด้วยเวทมนต์นะคะ รุนแรงแล้วก็เพิ่ม เอช พี นะคะ ทั้งหมดทั้งทั้งหมดในทีมเนี่ย ด้วยนะคะ แต่ว่าที่เราเคยแปลคำวีเนี่ยแปลว่าอ่อนแอ แต่ไม่รู้ว่ามันจะฮิวแต่ได้คิดน่าจะประมาณ สามสี่ พันค่ะ แล้วก็ Incarnate Break เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Exalt เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูเดี่ยวด้วยเวทมนต์นะคะ รุนแรงพิเศษนะคะ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ทั้งหมดในทีมอีกค่ะ คือแบบที่เมื่อวานใครได้ดูใน A Live A Live ของเมื่อวานที่ test ระบบนะคะ นั่นน่ะคือบ่นอยากได้อลิสมากเลยอะเพราะว่าอลิสคือแบบ สวรรค์เบรกอะทุกคน สวรรค์เบรก X out ที่ฮิวอะไม่ใช่สวรรค์เบรกนะ สวรรค์ฮิวเลยค่ะ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แล้วก็ Enchant Field เนี่ยก็คือจะเพิ่มพวกเวทมนต์ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสอง turn แล้วก็เพิ่มกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสอง turn แล้วก็เพิ่มมี Collection Field อีกประมาณไร้ธาตุอีกหนึ่งนะคะ ส่วน Special Partner ก็จะเป็น Edith ค่ะ แล้วก็อาจจะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวๆๆแล้วก็อัตราการออกก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ อืม ส่วนตัวนี้ถ้าสีดาวตันถึงตรงไหนก็น่าจะเป็นส่วนของ อ๋อ Progressive ค่ะ Progressive ของคิริโตะแล้วก็อาซึนะนะคะ ส่วนไคโรมิโตะเนี่ยก็น่าจะมาประมาณเดือนหน้า เอ๊ะ ตู้หน้า ตู้หน้า เออ ไม่ใช่ ก็คือปีหน้านะคะเนาะ มา ก่อนอื่นขอหานะคะ อะไรสุ่มแบบพีคๆหน่อยนะคะ เฮ้ย นี่ไง beta test เอ้ย อันนี้ยัง หมดแล้วนี่ อะ สุ่มไปเลย สุ่มแบบว่าให้มันแบบ โอ้ย ให้มันหายไป
かしこまり、 First element。
แค่อย่าออกสีดาวมาให้ฉันก็พอ โอเค มาค่ะ เราจะสุ่มได้แค่สอง step นะทุกคน แล้วก็อันนี้ อ่ะ จัดไปหนึ่ง step ก่อนค่ะ โอ้โห เออ ดาบได้สี่ดาวเฉย โอเค เดี๋ยวเราขอกด skip ไปเลยว่าดาบได้อะไรนะ โอ้โห ดาบลายสวยด้วยนะคะ อุ้ย โอ้ โอเค โอเค มาค่ะ ถือว่ามีดาบ <laughs> เราว่าเราเกลือแน่เลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไป step แรกแบบไม่เขย่า ดูซิมาสุ่มต่างจังหวัดเราเออสุ่มมาเมือง
お待たせいたしました。
โอ้ my god
何回のご利用でしょうか。
โอ้โห โหลดเร็วมากเลยครับพี่
かしこまりました。
จริงๆ ไอ ดี หลักอะค่ะ
System code、
ก็
Generate Aerial Element。
เพชรไม่มีนะ ก็เลยมาสุ่มใน ไอ ดี รองที่หนึ่งแทน
First element。
โอ้โห เรียงกันสวยเลยลูก เช้าแบบโอ้โห สงสัยดวงไปหมดแล้วกับเออแอดมินนะคะ จริงแหละ ดวงไปกับแอดมินจริงด้วย โอเค อ่ะ step สองนะคะ step สองนะทุกคนก็สองร้อยห้าสิบเพชรนะคะเพชรเราเหลือเหลืออยู่ประมาณหกสิบเจ็ดก็เดี๋ยว step สามเนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรเดี๋ยวเราก็ไปหาเพชรเพิ่มได้ค่ะแต่ก่อนอื่น พักก่อนทุกคนมา เกลือแน่เลย ทำไมไม่โหลดช้าเหมือนแอดมินนะ
しました。何階をご利用でしょうか。
step สองก็เกลือแน่ๆเลย
かしこまりSystem call.
หนูขอ limited
Generate Aerial Element.
หนู ขอ limited อีกตัวหนึ่งปีใหม่ก็ได้
First element.
โอ้โหแสงอะอย่างเบาเลยค่ะ เออข้างนอกก็เปิดเพลงลูกทุ่งอะทุกคน โอ้โห เอาจริงปะเนี่ย โอ้โห โอเคสงสัยดวงไปกระดาษเมื่อกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาอีกแป๊บหนึ่งอะทุกคนอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราขอไปหาเพชรเพิ่มให้มันสุ่มได้ step สามก่อนนะคะเดี๋ยวมานะทุกคนเดี๋ยวมาค่ะ
One hour later.
โอเคค่ะทุกคนเนาะหลังจากที่ไปฟาร์มเพชรมาประมาณราวๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในที่สุดในวันนี้เรา อะไรนะ ในที่สุดเราก็จะมาสุ่ม step สามเป็น step สุดท้ายนะคะถ้าไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรค่ะ แล้ววันนี้เราจะให้หลานเราสุ่มด้วยนะคะใช่ไหม มาเร็วอีคิวมา กดตรงคำว่าร้อยยี่สิบห้าเห็นร้อยยี่สิบห้ากดเลยแล้วกดเลยกดสเกลเออนั่นแหละ อ่ะดูสิเขาจะสุ่มให้เราได้ไหมนะหลานๆเรานะ
お待たせいたしました。
เกลือใครตัวคิดว่าเกลือหรือไม่เกลือกันเลย ไม่เกลือไม่เกลือได้แล้วนะไม่เกลือได้เลย อ่ะมากดเร็วมากดเร็วใครก็ได้มากดเร็ว อยู่หน้านี้แล้วอยู่หน้านี้แล้วเร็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 ว โอเค
システム
ทีนี้มารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้หรือเปล่านะถ้าไม่ได้กด
Generate Aerial Element.
skip ไปเลยนะ
First element.
โอ้โห นิ่งเงียบสนิท สนิท โอ้โหเฮ้ยยังมีโอกาสได้อยู่นะทุกคน มาค่ะดูซิว่าหลานเราจะกดให้เราได้ไหมนะคะมา โอเค อ่ะสามดาวแล้วนะคะ ใส่สามดาวหลอกแน่เลย มาค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะสามดาวสองคนแล้วนะคะ มาค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆสามดาวสามคนกด skip ได้เลย เอ้า เฮ้ยขอบคุณ อลิสเอ้ยขอบคุณมากเลย หลานกดให้เราได้อลิสจัง
本気で参りましょう。
อะไร เนี่ย พี่อยากได้คนนี้ เนี่ย พี่อยากได้คนนี้
諦めなさい。
คนเนี้ย skill ดีมาก พี่ชอบ เพราะว่า skill heal ตั้งแต่เบรกกับเอ็กซ์เซเฮ้ย แล้วความฝันพี่ก็เป็นจริง
不思議と心が安らぎます。
ใช่มืออีกน้องอีคิวดีมากเลยอ่ะ
どうでしょう。
เฮ้ยเนี่ย oh my god
これを着ていると
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
心が安らぎます。
อุ้ยดีมากเลยอะทุกคน step สามนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเกลือซะแล้วนะคะ เพราะว่ามันสามดาวสามนะคะเฮ้ยคุ้มมาก โอ้โหดูสามดาวคือแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าคน อันนี้คือ อันนี้คือเราไม่ได้กดเองนะคะ step หนึ่งกับสองเนี่ยเรากดเองแต่ step สามให้หลานกดให้ ซึ่งดวงดีมากเลยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ step สามก็ถือว่าดีใจนะคะ เพราะว่าได้อลิสมาแล้ว แล้วก็ไม่พลาดเลยค่ะ ก็คือเราจะไป up นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แน่นอน ว่าไม่เหลือแน่ๆ แต่ก่อนอื่นหาอลิสก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ นี่ค่ะ มา เราไม่มีเบสได้สปายค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะปิดคลิปนะ เฮ้ย ถือว่าครั้งนี้ได้คนที่อยากได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ภาพ art มาแล้วนะคะ หนึ่ง สองสามดูสิ โอ้ยสวยมาก ใครเป็นบ้า ใครเป็น เอ้าเขาเรียกว่าดีใจไงโห หลานเราก็ว่าเราบ้านะ เราไม่ได้บ้าเราดีใจนะคะทุกคน โอ้ไปเลยโอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้อลิสแล้วนะคะ จากหลานนะคะ ที่กดให้เรานะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเค เราไปแล้วค่ะ อุ้ยดูดิ น่ารักมากเลยอะ